อยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆก็หวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน รู้ไหมว่าฉันแค่อยู่เสมอ จะมีโอกาสได้รักเธอไหมจะกอดเธอเอาไว้ไม่ปล่อยเธอให้หายไปอีกเลยรักแรกมันลืมยากฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่าไร ไม่มีวันที่จะจางหายเธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆก็หวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน ในวันที่ไม่มีเรายังมีทุกความทรงจำแค่เพียงได้คิดถึง เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆ ก็หวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ สวัสดีวันพฤหัสที่ 13 กรกฎาคมนะคะ เป็นวันที่หลายๆคนให้ความสนใจนะคะ หรือบางคนก็ รู้สึกว่าวันพฤหัสน่ะอ่ะก็แล้วแต่ว่าวันแต่ละวันมีความสำคัญกับคุณอย่างไร ไม่รู้บอกไม่ได้ แต่ว่าถามว่าต่อให้จะไม่สนใจมันก็ต้องสนใจละค่ะสำหรับวันนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
มันไม่ใช่แค่วันพฤหัสธรรมดาหรอก เพราะว่ามันเป็นวันที่
อืม
การเมืองบ้านเรากำลังจะขยับตัวนะคะ แต่ก่อนที่จะไปถึงการเมืองกับคุณผู้ฟังไม่อยากให้ทุกคนเครียด เรียงชื่อเพลงกันก่อนไหมอ่ะเราไม่ได้ฟังเพลงรักษาสิทธิ์กันมานานแล้วนะ
ใช่ๆ
น้องดาเอนโดฟินเนี่ยร้องยังไงก็เพราะนะแล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีเพลงให้เรารู้จักกันมากมายเลยทีเดียวส่วนเริ่มต้นนะคะ ทางผ่านของเพียวเนี่ย มีคุณผู้ฟังขอเมื่อวานอ้อมจำได้
ครับ
แล้วอ้อมพลาด คือตัวแบบพอข้อความมันเยอะรันไปเยอะๆบางทีเราก็ยอมรับกับคุณผู้ฟังว่ามันมีบางจังหวะที่มันหลุดลอดสายตาแล้วพอนึกออกก็เอามาแปะเอาไว้นะคะเพราะก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย ก็จะฟังแต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้บอกเราทุกวันทักเราทุกวันหรอกแต่ก็จะฟังเป็นระยะระยะกันไปนะคะต่อกันที่จากทางผ่านมาที่สนิทใจแล้วมากันที่รักแรกนะคะบรรยากาศสถานะเบลอค่ะแล้วปิดท้ายที่รักษาสิทธิ์กับถามว่าสถานะตอนนี้ เป็นยังไงไม่รู้แต่บรรยากาศก็เรียกได้ว่าวันนี้เป็นวันที่แดดสดใสนะคะตั้งแต่เช้าแล้วคุยกันเมื่อเช้าจัดรายการที่ Green Morning เห็นว่าท้องฟ้าเนี่ยใสแจ๋วเลยนะ
ครับ
ฟ้าแบบฟ้า เราไปนัดเจอเพื่อนกินกาแฟ
อือฮึ
เราสามารถนั่ง outdoor ได้เพราะว่า PM 2.5 อยู่ในเกณฑ์ที่สบายมากเขียวนะคะแล้วก็
ครับ
อากาศไม่ร้อนจนเกินไปเพราะว่าแน่นอนแล้วค่ะมันก็คงเป็นผลจากเรื่องของตอนนี้เราอยู่ในหน้าฝน
ใช่ครับ
ถึงแม้ตัวฝนจะตกน้อยลงแต่ความร้อนมันไม่ได้แผดเผาเหมือนเมื่อ2 เดือนก่อนนั้น3 เดือนก่อนนั้นอันนั้นที่ feel like hell กันทั้งหมดเลยใช่ป่ะพี่กวง
ใช่ครับ
ตอนนั้นจะตายเอานะเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็เป็นอากาศที่เราพอที่จะออกไปเดินข้างนอกได้อย่างพี่กวงคุณผู้ฟังอีกจำนวนหนึ่งเลยที่เลือกจะเดินหรือวิ่งออกกำลังในตอนเช้าก่อนมาทำงานหรือว่าเลิกงานแล้วไปก่อนกลับบ้านเพราะว่า
ถูกๆ ใช่ๆๆ
มันไม่ต้องใส่หน้ากากนะไงตอนเดินตอนวิ่ง
อืม
ตอนที่ผ่านมาเดินก็อยากเดินวิ่งก็อยากวิ่ง
อือฮึ
บางคนบอกว่าโควิดยังไม่เท่าไหร่วิ่งห่างกันได้แต่ปัญหาคือ PM 2.5 ไปไม่คุ้มถูกไหมคะแต่ตอนนี้มันเป็นอันช่วงเวลาที่คุณจะเกณฑ์มันกลับมาได้แล้วนะคะก็จะได้มีความสุขไปนะหรือคนที่อยากจะนั่งข้างนอกปกติชอบนั่งข้างนอกนั่งไม่ได้ช่วงนี้ร้อนก็ไม่มากอากาศก็ดีก็นั่งกันไปค่ะคุณผู้ฟังวันนี้คือบรรยากาศสบายๆคือถ้าเราจะมองว่าสบายแล้วเราก็คุยแบบนี้มันจะสบายทันทีแต่ต้องบอกว่า
ใช่ครับ
มีคุณผู้ฟังหลายคนส่งข้อความมา ถึงความเครียด
ครับ
เพราะว่าวันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่า หลายคนเครียดเพราะรอผลการโหวตนายกคนที่30แน่นอนค่ะมันมีข่าวนู่นนี่นั่นเกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็พยายามบอกมาหลายเวอร์ชันมากนึง แต่รับไม่ไหวก็อย่าเพิ่งอ่านอย่าเพิ่งดูอย่าจะไม่จำเป็นต้องติดตามตลอดเวลานะคะสอง
จริง
<coughs> ข่าวไม่ได้เป็นดั่งใจเราจะทำอย่างไรให้อารมณ์เรามันเป็นปกติได้มากที่สุดและไม่พานไปทะเลาะกับใครหรือโกรธกับใครมันก็เป็นไปได้เพราะในจังหวะที่เห็นต่างถูกไหมคะ ซึ่ง จะบอกว่างี้ค่ะคุณผู้ฟัง แนะนำว่าคุณผู้ฟังหลายคนน่ะมันมีตอนนี้หลายช่องมาก เปิดสดๆให้ดูเลย
ใช่
จากรัฐสภา
ถูกครับ
ถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรแน่นอนเรียลไทม์ค่ะคุณผู้ฟังแต่ถ้าคุณทำงานอยู่แล้วคุณฟังอย่างนี้แล้วอารมณ์คุณขึ้นคุณฟังอ้อมก็ได้คุณฟังเพลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราสลับบอกเป็นระยะถูกไหมพี่กวง
ถูกครับ
เพราะไม่อย่างนั้นน่ะ ลำพังเราเหนื่อยกับงานก็ประสาทเสียแล้วนะ
ใช่
เอาคอหูบ่าไหล่ตึงกันไปหมดเลยมั้งตอนนี้คุณผู้ฟังอะ
<chuckles> ถูกถูก
คอหูบ่าไหล่ตึงไปถึงหัวคือปกติก็เบิร์นเอาท์กันแบบนึงเครียดกันแบบนึงวันนี้นี่ มือเท้าจะจิกพื้นกันอยู่แล้วนะบางคนส่งข้อความมาเนี่ยแบบว่า ยาวมาเลยอะ สรุปเป็นว่าพยายามติดตามข่าวด้วยความเยือกเย็น นะคะคือทั้งหมดอะส่งมายาวๆอะนะแต่อ้อมเข้าใจอ้อมแล้วอ้อมก็เข้าใจคุณผู้ฟังด้วยที่บอกว่าพยายามติดตามข่าวด้วยความเยือกเย็นอะเพราะไม่อยากจะหงุดหงิดจริงๆเพราะอะไร เวลาที่เราติดตามไม่ต้องเฉพาะเรื่องเลือกตั้งหรอกนะคะจริงๆเลือกตั้งแต่วันที่14นี่2 เดือนแล้ว
ใช่
<laughs> มันเป็นภาวะที่เราลุ้นกันไปเรื่อยๆคือไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการเมืองแล้วค่ะบางทีเราเจอคนที่เราเห็นไม่ตรงกันบางทีเราก็ทะเลาะกัน
อือฮึ
เราคือก็ชอบไม่ตรงกันน่ะ
อืม
แต่มันเป็นเรื่องที่กรณีที่เราคิดว่าเรื่องเท่านี้เองก็ข้ามๆไปซะแต่หลายๆครั้งอ่ะที่เราตีกันยิงกันนะคุณผู้ฟัง เห็นไม่เหมือนกันทั้งนั้นเลยนะ
ครับ
เห็นเหมือนกันมันก็เป็นพวกเดียวกันดิ
อืม
ถูกป่ะ
ถูก
ที่ยิงกันอ่ะลากกันจะตายโทษนะคะใช้คำว่าปานจะแหกตุดดมอ่ะลากกันขนาดนั้นบางทีสุดท้ายก็ยิงกัน
อืม
ฟันกัน เพราะตอนหลังตอนที่ทำคือเห็นไม่เหมือนกัน
ครับ
ฉันโมโหเธอเธอโมโหฉันพูดไม่เข้ารูหูกวงเคยได้ยินคำนี้ไหม
ใช่
นะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ ถ้าคุณผู้ฟังไม่ไหวจริงๆพัก พักเลยนึกออกปะเพราะว่าหลายๆครั้งอะถ้าดูไปตั้งแต่ตอนสายๆเนี่ย
ใช่
บางทีเราก็รู้สึกว่านี่ดูอะไรอยู่วะ มันจะมีประโยคแบบนี้เกิดขึ้นได้เลยนะ คืออ้อมจะไม่พูดถึงตัวบุคคลคนใดเลยนะคะ
ครับ
แต่เพราะว่าแต่ละคนจะมีคนที่เราเอ๊ะ
อืม
แตกต่างกันคนบางคนเอ๊ะบุรุษที่หนึ่งคนนี้
อืม
คนบางคนเอ๊ะบุรุษที่หนึ่งคนนั้นเพราะอะไรเพราะ ความชอบจริต ประสบการณ์ร่วมแตกต่างกันมันก็จะชอบไม่เหมือนกันและไม่ชอบไม่เหมือนกันถูกไหม
ถูก
ก็แค่นั้นเพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ฟังก็ เดี๋ยวค่อยๆ ไปกันเรื่อยๆกันแล้วกันนะ ตอนนี้ถ้าเอาง่ายๆคือเขาก็มีการโชว์วิสัยทัศน์กันเป็นระยะระยะในขณะที่ฝั่งคนที่เป็นอินฟลูหรือคนบันเทิงก็จะมีการขยับเขยื้อนตัวในบางจุดก็ไม่ได้มากมายแต่หมายถึงว่าคำพูดไม่ได้มากมาย
ใช่ครับ อืม
ก็แค่เอ๊ะ
อืม
ก็แค่สงสัยอย่างคุณโอมค็อกเทล
อืม
คุณน้องปั๊บก็ไป quote ของคุณโอมอีกทีใช่ไหม
อือฮึ
น้องเติร์ดทิลลี่เบิร์ดใช่ไหม
ครับ
น้องอัด ใช่ป่ะ
อือฮึ
น้องอัดมิ้นท์อ่ะ
อือฮึ
ใช่ไหม หรือน้องก้อย
อืม
ก็คือทุกคนในหลายๆคนที่ออกมาถูกไหมคะ
ครับ
ออกมาตั้งเขามีสิทธิ์สงสัยยังคงรู้สึกว่าเขามีสิทธิ์สงสัยและในขณะที่อีกด้านหนึ่ง
อืมใช่
บางคนก็มีสิทธิ์ที่จะไม่สงสัย
อืม
แล้วก็สบายใจ
อามีสิทธิ์เห็นตามไปตามนั้นอืมใช่
เป็น อย่างนี้ได้เลยนะคะ และเราไม่จำเป็นต้องไปด่าข้ามกัน
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
ก็รับรู้กันไปใช่ป่ะ
ถูก
รับรู้กันไปคุณผู้ฟังรับรู้ว่าอย่างไร
อือฮึ
ที่น่าสนใจคือเย็นนี้แหละ
อืม
ตอนนี้คุณผู้ฟังก็ปล่อยไหลๆไปก่อน
ใช่ๆ
นะ ปล่อยไหลๆไปก่อนเพราะมันยังไม่จบ
เสพอืมเสพข่าวแบบผ่านๆดูๆเฉยๆก่อนอย่าเพิ่งไป
ยังไม่จบคุณผู้ฟังมันยังไม่จบมันยังไม่จบนะคะซึ่งบางคนก็บอกว่าวันนี้จะพยายามไม่ไถหน้าฟีดใดๆทั้งสิ้นนิ่งให้มากที่สุดรอไปดูข่าวตอนกลับบ้านทีเดียวค่ะเดี๋ยวทำงานไม่ได้เห็นปะล่ะ
อื้อฮือ ใช่ ใช่ครับ
เราก็ชื่นชมนะว่าอันนี้รู้จักตัวเอง
อืม
อย่างถ่องแท้ป่ะพี่กบ
ใช่ครับ
ไม่ไหวก็พอใช่ไหมเอานี้ดีกว่าคุณผู้ฟัง ชีวิตเรามันไม่ได้มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะถึงมันเป็นเรื่องใหญ่นะ
อือฮึ ครับ
แต่จะบอกมันมีเรื่องอื่นอีกอ้อมไปเจอเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจไปพูดคุยกับคนมาเลยแต่บังเอิญว่าเห็นข่าวอยู่ข่าวหนึ่ง
อืม
แล้วมันใกล้เคียงกับสิ่งที่อ้อมเจอมากเลย ข่าวที่อ้อมไปเห็นคือคุณผู้ฟังจะคิดยังไงอะ ถ้านะคุณผู้ฟังเป็นคนรักสุนัขไหม
อืม
รักสัตว์ถ้าคนเลี้ยงก็รักใช่ไหม
ใช่ๆ
แล้วคุณถ้าคุณเลี้ยงสัตว์คุณรักสัตว์ของคุณ
อืม
คุณคิดว่าคนเลี้ยงไก่เขารักไก่เขาไหม
รักสิครับ
รักค่ะ
อือฮึ
คุณผู้ฟังคิดว่าคนเลี้ยงไก่เขารักไก่ถูกไหม
แน่นอน
คนเลี้ยงแมวก็รักแมว
อืม
และไม่จำเป็นว่าฉันเลี้ยงแมวฉันรักแต่แมวฉันไม่รักหมา
อืม
ฉันไม่รักไก่มันก็ไม่ควรป่ะ
ถูก
แต่แน่นอนแหละของของฉันรักที่สุด
อืม
คุณคิดยังไงกับข่าวนี้ หนุ่มโมโห นี่อ่านให้มันดูโมโหมากเลยนะ หนุ่มโมโหที่สุนัขเข้ามากัดไก่ในเล้า
อืม
ทำไก่ตายไปราว200ตัวนี่น้องออฟนะ
อือฮึ อือฮึ
จึงหยิบพลั่วฟาดสุนัขตาย
อืม
ต่อมาจะทัวร์ลง
อืม
ทำให้เจ้าตัวแจ้งว่า ขอโทษคนรักสุนัข ผมทำลงไปเพราะรักไก่ที่เลี้ยงเหมือนที่พวกคุณรักสุนัข
อืม อืม
แล้วสิ่งที่ผมสูญเสียมีใครเห็นใจหรือออกมารับผิดชอบบ้างไหมครับ
อืม
อ่ะคุณรู้สึกยังไง
คือผมเห็นข่าวแบบเนี้ยบ่อยมากเลยอะอืมไก่ไปกัดหมาหมามากัดแมวอะไรอย่างเงี้ยแมวไปกัดหมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
มัน ผมว่าเขาเสียใจเป็นเรื่องปกติแต่ว่าความผิดอะผมว่าไม่แน่ใจว่าหมานั้นมีเจ้าของหรือเปล่า
อ่าฮะ
ถ้ามันเป็นหมาไม่มีเจ้าของผมว่า แล้วมันอยู่แถวนั้นเนี่ย ก็คงโทษหมาลำบากนะ
ถ้าหมาไม่มีเจ้าของอันนี้ค่ะคุณผู้ฟังถ้ามอง
อืม
ไก่เราอยู่ในเล้า <coughs> ถ้าเราปิดกั้นเล้าของเราอย่างเต็มที่แปลว่า
อืม อืม ใช่ครับ
เราสร้างเหตุปัจจัยเต็มที่แล้ว
ใช่ครับ
เราโทษหมาอย่างเดียวก็ไม่ได้
ใช่ครับ
ถูกไหม
ถูก
แต่เพราะว่าเราสื่อสารกับหมาไม่ได้
อืมถูก
เราสื่อสารกับหมาไม่ได้แล้วเราระวังไก่เต็มที่แล้วถูกไหมแต่ถ้าหมานั้นมีเจ้าของแล้วปล่อยมา
หมามันทำตามธรรมชาติของมันอืมใช่ อาอันเนี้ย
มันก็เป็นเรื่องที่จะต้องคุยกันว่า
ถูกต้อง
เหตุใดทำไมหมาไม่อยู่ในรั้วรอบขอบชิดคุณผู้ฟังบอกเก็บไก่ดีไหม
ใช่
ไก่มันอยู่ในเล้า
ใช่ถ้าอยู่ในเขต
ถ้าระดับ200ตัวมันน่าจะอยู่ในเล้าแล้วมีการเก็บแล้วอันนี้คาดเอาเองเหมือนกันค่ะคุณผู้ฟังคาดเอาแต่ระดับ200ตัวคงไม่ปล่อยเดินเล่น
อืม ใช่ครับ อืมคาดเอาคาดเอาใช่ครับ เออจริง
คงไม่น่าใช่ฟาร์มเปิดอะ
ใช่ครับ
ที่แบบมาเดินเล่นแล้วยิ่งถ้าเป็นฟาร์มเปิดเขาก็ต้องมี
มีรั้วรอบขอบชิดอืม
รั้วรอบขอบชิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหมามันก็เก่งแต่ทั้งหมดอะซัดไป200น่าจะไม่ได้มาตัวเดียว
อืม อืมน่าจะมาเป็นฝูง
คือต้องเล่าอย่างนี้ค่ะคุณฟังอันนี้คือเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่อ้อมรู้
อือฮึ
อ้อมเนี่ยบังเอิญไปไม่ใช่บังเอิญอ้อมมีโอกาสได้ไปเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรี
อือฮึ
แล้วก็เห็น ร้านกาแฟร้านหนึ่งแล้วมีรูปเป็นไก่งวงใช่ไหมอ้อมก็ตกใจว่าร้านกาแฟอะไรวะเป็นรูปโลโก้ไก่งวง
อืม ครับ
แล้วนี่ก็ชอบสิเพราะว่าตามหาว่าใครเลี้ยงไก่งวง <laughs> อันนี้ก็ทุเรศนี่มันคือไก่งวงมันเป็นอาหารนะพี่อ่วง
อือฮึๆ
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
ไก่งวงนี่มันเป็นอาหารถูกไหม
ใช่
เราก็เลยไปถามเขาว่าอุ๊ยโทษนะคะ ปกติไก่งวงที่นี่นี่เขาเลี้ยงไว้ไว้ทานหรือไว้อะไรอะฮะ แล้วปกติเคยได้ทานไหมฮะทีนี้เขาก็เลยเล่าไงว่า
อืม
เขาว่าเลี้ยงไก่งวงยังไม่ทันได้อะไรเลย หมาคุณผู้ฟัง เวลาที่เราเคยได้ยินสารพัดคำว่าเกี่ยวกับหมาหมาหมู่หรือหมาคอปดอ่ะ
อืม
คำนี้เลยอ่ะคุณผู้ฟังเขาบอกเขาเลี้ยงไก่งวงอยู่ในรั้วรอบขอบชิดในที่ของเขาเลยนะ
อืม อืม
ที่เขากี่ไร่ไม่รู้แล้วเขาก็มีรั้วสำหรับไก่ด้วยนะ
อืม
มีรั้วสำหรับไก่ ปรากฏ อีน้องหมา
อืม
2ตัวเป็นพิษบู
ครับ
ที่เหลือไม่นับ
อืม
อีกประมาณ 7-8 ตัวเขาบอกประมาณ10ตัว
อืม
นางมาเข้ามา แล้วขุดดิน แตวแตวแตวทะลุไป แทะไก่
อืม
ไก่หนีทันไหมพี่กวงว่า และพิษบู
ไม่มีทางอืมไม่มีทาง
รปภ.ยังเอาไม่อยู่อ่ะ
ใช่
แล้วมันทำอะไรไม่ได้เขาบอกว่าตอนแรกมันไม่ได้มาพร้อมกัน10ตัวนะคุณผู้ฟัง
อืม
ตอนแรกมันมาตัวเดียว
อืม อืมมันพอมันได้ยินเสียง
เปล่า
อืม
วันต่อมามันถึงมาเยอะ
อ๋อไปตามพวก
มันไปตามพวก
อืม
นี่ก็ชอบจังเลยคือฟังแล้วมันไม่ใช่ว่าชื่นชมนะ
อืมๆ
แต่คำว่าหมามันพูดกันรู้เรื่องอะ <coughs> ภาษาหมา
อืม
หมามันก็ไปตามหมามากินไก่อ่ะ
อืม
เธอมันจากมาดูตัวเดียวอ่ะ อีกทีมันมา10 ตัวเราก็ไม่รู้ว่ามันส่งภาษาเรียก
อืม
หรือมันไปตามแล้วมานัดกันอันนี้เขาเรียกหมาหมู่ไง
อืม อืม
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
อันเนี้ยหมาหมู่หมามาเป็นหมู่แล้วกินไก่งวงอ่ะ
อืม
แล้วเหลือรอดตัวนึงเลยชื่อบุญรอดเงี้ย
อื้อฮือ
สงสารไหม
กินของดีเสียด้วยอืม
แล้วมุดเลยนะเขาบอกว่ามันคุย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 จนตอนนี้เขาต้องปูปูนอะ
อืม
ปูปูนเพื่อกันหมา เกิดมันกลับมาอีกอะไรเงี้ย
อืมอืม
คือยากเหมือนกันนะชีวิตเอาจริงแล้วเราจะไปว่าใครได้
ใช่
ถ้าเจ้าของเขาทำเต็มที่
อืม
แต่หมาบุกมาที่เขา
ใช่ๆ
เนี่ยจริงๆนะคะปัญหาอย่างเงี้ยมันจะเกิดง่ายแล้วมันจากเรื่องหมากับหมาแมวกับแมวมันจะกลายเป็นคนกับคน
อืมถูก
ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าพอมันเป็นลูกเราหมาเราของของเรา
ๆอืม
น้องเราสิ่งเลี้ยงของเราเราจะรักเสมอ
ใช่
ใครมาแตะไม่ได้และเผลอๆรู้ทั้งรู้บางทีเราก็ไม่ได้ถูกนักแต่ถ้าเขาแค่พูดไม่เข้าหูก่อนและ เราก็เอาอีโก้ไปรับอะ
อืม
แตะกันไม่ได้
ใช่
จากเรื่องหมาๆที่น่าเอ็นดูกลายเป็นเรื่องของชีวิตไปก็เยอะนะคะต้องระวังนิดนึง
อืม
EFM Shock News.